ที่มีแฟนบ่รอคือใคร อายคนบ่รอที่มีแฟนจนจนคืออาย ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังท่าเจ้าแก่ ก็ขอบคุณหลายที่ยังบ่ทิ่มบ่ปา
<laughs>
หนึ่งคำถามที่ยังค้างคา ให้ชื่นใจ คันตอนนั้นเจ้าอยู่กับคนอื่นป่านนี้คือสิได้เป็นคุณนายคือสิบ่ทุกข์คืออยู่นำอาย
ได้ฟีล เอ้า สิลงละอีนี่
อายคนบ่รอ ที่มีแฟนจนจนคืออาย ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้ายางต่อบ่ได้ แฟนผู้อื่นเขามีของใจเจ้าน้องที่ยังบ่ทิ่มบ่ปา
<laughs> กูอยากหัว
คำถามที่ยังค้างคา
จะแม่นมันสูคัก
ให้ชื่นใจ
เออ
เจ้าอายไผบ่ ที่มี
มันสู้อะดีไหม เจ็ดโมงห้านาที พี่น้อง
กระปุกเกลือนะคะเอานอกแต่เมื่อคืนนี่ว่าแบบนี้
จัดไม่ใหญ่แน่นะจ๊ะ เล็กๆ จัดเล็กๆ จัดเบาๆ แขกก็เพิ่งไปบอกตอนค่ำมืด ใช่จ้ะ ฮักไปบอกแขกตอนมืดๆ
สบายดีป่ะลูก
เลยใต้เก็บบอก เอาว่าจะสี่สิบพัน
มาไผเก็บเงินไผ
นั่นนะทิ้งเด้ นั่นนะทิ้งเนี่ย
อ่ะบอมี่
อันเนี้ยนั่นนี่เข้าไปใช่ละ
ตรงมัน แตกเลยดู ตัวนั้นนี่นะทอดให้เขากิน มึงมารีบก็ได้
ทอดกันอยู่แล้วนะคะก็ไปทอด
อืม
เดี๋ยวลวกข้างในมันก็เลย ลวกเครื่องบ่มี
เส้นมันคือเป็นอันนั้นวะทงเมื่อกี้นะ
ถึงมาละงานกันลูก เบิ้งเบิ้งเบิ้งทำไปเอาใหม่อันนี้เอาให้อ้ายบังคับไปเอาใหม่ ตัวนี้ตัวนี้เอาให้อ้ายบังคับไปเอาใหม่เด้อ
เป็นอยู่ด้วยกันด้วยนะ
เอาใส่อีก ใส่มันเต็มรถ เอามาใกล้เตายังก็บอกโอ้จะเป็นซาด <coughs> เป็นอะไร ลาบ ลาบบ่ บ่มีทางว่าสิลาบ บ่มีทาง บ่มีทางว่าสิลาบ
แล้วนั่งแล้วยืนอยู่ซื่อๆคู่แทกมา เขาแบบนั้นนอนแป๊บเดียวมาถึงเอากัน
แต่แม่นกูบ่บอกให้จกข้อหากนะ แล้วสิฮอดใส่โลด พากันแต่พากันเอาแต่น้ำเย็นกับน้ำร้อน โอ้ย
บีบักนาวให้กินน้ำเย็นแม่บักเต้
น้ำมันก็บ่สวงดอกคันมันบ่จกข้อหักออกนะ หากระส่งไป ขวดเป๊ปซี่ขวดเป๊ปซี่ใหญ่ อยากนอนดิ โอ้ย จะเป็นซาก อึดบ่อนนอน น้อยมึงปิดแล้วห้าน่ะน้อย
คิดแล้ว
อืม เอออืม เออ อืม โอ้ยจ่อยนี่จะเป็นมึงสู่ข้างเนาะ แม่กูไปใส่บาตรนี่สู อีแม่ไปทางไหนวะ แต่มันมันสู่ข้างอีจ่อยนี่โอ้ เออ โอ้ เออ มันสู่ค่ะ อืม โอ้ โอ้ยเจ้าแม่หมอลำ อืมมึงสู่ข้างเนาะจ่อยเนาะ เออ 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 สู่ค่ะแต่หนาวมึง กูนึกว่ามึงสิบ่รอดเลย โอ้ยคือแดดแท้บัดนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ทอดมันกรอบๆไปเลยเด้อต่วน มันสิสิได้กินเบิด
ก็เป็นจ้ามันโลอะโล
<coughs>
เฮ็ดได้น้อยเอา ทั้งคนเห็ดตัวใหญ่เขาเจ้ากินบ่เบิด อันนี้เขาเจ้ากินบ่แล้วก็ให้เขาเจ้าหยิบเอาใหม่เด้
กินบ่เบิดก็ให้เขาเจ้าห่อมื้อ
อย่าแต่มันบ่เหลือ
บอกคนก็บอกบ่ได้หลายดอก หากันไปบอกหว่างมืดๆเมื่อคืนนี่
อาจิตนะ มาเด้อมาเด้อส่วนอยู่ได้ โอ้ยส่วนอยู่ได้เบิ่งในเสียงเฮานี่ล่ะ
เหยียดก่อนใหญ่นะที่สู
เสียงเฮาก็ใกล้แหน่ได้บางสองเสมอแห้งเต็กเว้าจนบ่อยากออก คือสิเว้าอันแห้งๆผัดแห้งก็บ่ออกซะ
อืม
ถ้าคอยเว้านะใกล้แหน่ได้ยินเสียงแหน่คันเว้าแห้งผัด
มี
แห้งก็แหบเขา
โอ้ยเพิ่นน่ะเอาหลายโพดเนาะตวน
ของเบิ้ลสอง
เออ
ตายที่นะ
เบิ้ลสองเบิ้ลบ่ขี่บ่เหี่ยว
เขาก็ใส่เทื่อละหน่อย
ใครจะไปกินเนี่ยเพื่อนี่นะ
ขนาดกูกินน้อยเดียวตากูยังแจ้งเบิดคืน
ตัวเขากินในมึงน้อยเดียวนะ
อีแม่แหกกับหกเจ็ดเถื่อพุ่นอันนี้นะ แปดเถื่อเก้าเถื่อนะแม่
แม่นเอาลูกหลาน ไปใส่จาน
บ่ได้เป็นหยังอีแม่นะ
แม่ขึ้น เจ็ดจอกเพื่อข้าวกินนะ
พูน
คือว่าแบบ หากไปบ่อยากนอนได้
เฮ็ดจอกไม่เป็นไรว่าซั่นนี่ไม่ซ้อนว่ะ
ลูกก็ยังบ่อยากนอนเข้าไปก็ได้ยินในหูเนี่ยเสื้อไปน้อยเดียวก็หูเหมือมา
บ่แล้ว ทำกินอันนี้ให้บ่ไปไปในงานโรงเรียนมากไปบ้านข้าราชการเลยแล้วก็บ่ได้นอนบ่ได้นั่นเลยบ่ได้หาวอันนี้ก็ยังบ่ได้หาวเพราะสิ บ่ได้อยากนอน
เชิญอีเมเบิดมือ
อือ เฮ็ดบ่มาแต่
อีแม่บ่ได้นอนแล้วมื้อนี้นะถ้านอนมื้อแลง
เป็นยังไง
เอ้ามานอนบ่หลับ
ลาบ แล้วผูกแขนแม่ก็เมื่ออาบน้ำแล้วก็นอน
สินอนเนี่ยนะสิเข้าไปบ้านใหญ่อยู่
กลับไปยัง
เอ้า อีแม่นี่ก็เนาะ แล้วเบิ่งเขาเจ้ากินตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะมวย
กินแต่เมื่อวาน
อืม
ไปใส่ไปเพื่อนพอเลิกนะ
แม่น
เราบ่ได้เล่า
เขาบ่เอาดอก บ่ไปก็ได้
เออ มันเป็นเลยสมันโลด
เออคันเป็นแล้วไปฮอดละ ลาวนี้
เออเอามันเอาไว้เอาไปหาเรา
เออ อืมอืม
ว่าไอ้ตามกันยังไว้เขาเอ็ดใส่ใจมาเป็น
บ่คันจกคอหากหากออกมามันก็บ่เป็นหยังดอก กูเข้าไปงีบน้อยเดียวหนึ่ง
ปู่ปู่นะออกไปนี่แป๊บเดียวประเทศออกมาเตะน้ำอีก
ก็หูเหมื่อมาอีก แท้กูเข้าไปน่ะตอนตีตีสามกว่า
อ่า
ตีสี่กูออกมาเลย
อ่า
โอ้ยจะมันซาด
เข้าไปบ่ได้เฮิง
เอ้า ตามันค้าง
ปู่ก็มาเต้นน้ำอีกจุดแจ้งเลย
ดำดำเสื้อแบบนี้ยังอยู่
อีหยังซะนี่
เอามาเลย
นี่เฮ็ดหยัง
ตักปลากู
เออ แนวตักเฮ้ย แนวตักทอดเฮ้ย อยู่ในในหั่นแหละ กะเซอร์ว่าซั่นกูเลยจะตกใจเบิด
เนี่ยยังเป็นกระซื้อบ่เฮ้ย
เธอน่ะประจักแล้ว
ไปเต้นก่อนเด้อเฮ้ย น้ำบ่ทันอาบ บ่ได้สอ